สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนเลขภาษาจีนหนึ่งถึงยี่สิบกันค่ะ ไปฟังกันเลย 一 หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ 五 ห้า 六 หก 七 เจ็ด 八 แปด 九 เก้า 十 สิบ 十一 สิบเอ็ด 十二 สิบสอง 十三 สิบสาม 十四 สิบสี่ 十五 สิบห้า 十六 สิบหก 十七 สิบเจ็ด 十八 สิบแปด 十九 สิบเก้า 二十 ยี่สิบ。